ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังได้ยืนยันชัดเจนถึงการเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำหนดรอบภายในสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจำนวนผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ได้รับสิทธิ์ราว สิบสี่ ล้านคนค่ะ แต่ปัจจุบันมีผู้ได้รับสิทธิ์ลดลงเหลือ สิบสาม ล้านคน เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตไป โดยการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการทบทวนผู้มีสิทธิ์คนเก่าที่จะต้องทำทุกๆ สอง ปี เพราะบางคนมีคุณสมบัติที่หลุดจากเกณฑ์ไปแล้ว หรือว่าบางคนไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบที่แล้ว แต่อาจจะมีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ในรอบนี้ รวมถึงมีรายงานว่ากระทรวงการคลังจะนำการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทมาพิจารณาด้วยนะคะ ดังนั้นจะมีจำนวนประชาชนไม่น้อยที่หลุดจากกลุ่มเปราะบางนอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายงานว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือเพิ่มการตรวจสอบคุณสมบัติของครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องรายได้เช่น กรณีผู้มีลงทะเบียนเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้จากการทำงาน แต่ถ้าสามีมีรายได้หรือทรัพย์สินที่สามารถดูแลได้ทั้งครัวเรือน โดยนำรายได้มาหารเฉลี่ยต่อหัวของคนในครอบครัวแล้ว ยังเกินเส้นที่กระทรวงการคลังตั้งขึ้น รายได้ หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ผู้ลงทะเบียนที่เป็นแม่บ้านก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ค่ะสำหรับคนที่มีคำถามเข้ามาว่าคนเก่าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้สิทธิ์อยู่ไหม ใช้สิทธิ์ได้ถึงเมื่อไหร่ เบื้องต้นนะคะยังคงใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เหมือนเดิมค่ะ จนกว่าจะมีประกาศลงทะเบียนให้สิทธิ์คนที่ได้รับบัตรคนจนรอบใหม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเดิมนะคะ ถ้ามีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ก็ต้องเตรียมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อต่ออายุบัตรใหม่ โดยช่วงเวลาที่มีการเปิดลงทะเบียนยังคงได้รับสิทธิสวัสดิการอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมีประกาศเริ่มใช้สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ อีกทั้งยังขยายเวลาการหมดอายุของหน้าบัตรออกไปด้วยเช่นกันค่ะสรุปนะคะ คนเก่าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะและยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิมจนกว่าจะมีการประกาศเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยกระทรวงการคลังจะประกาศอีกครั้งค่ะ หากคุณผู้ชมสงสัยหรือมีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ